I can't win, I can't reign. I will never win this game without you, without you, without you, without you.
เริ่มจากการมาฝึกงานที่นี่ก่อน เป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่สตูดิโอเนี่ยครับ มาถึงสตูเริ่มต้นการทำงานก็คือหลักๆเลยคือต้องเริ่มเช้ากว่าช่างภาพอยู่แล้ว คือเราต้องมา standby รอ มาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมว่าไฟวันนี้เช็คพูดง่ายเหมือนมาเช็คอุปกรณ์สตูดิโอครับว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เราก็ต้องมารอช่างภาพ พอช่างภาพมาถึงปุ๊บเราก็สื่อสารกับผู้ช่วยช่างภาพ ว่า วันนี้ช่างภาพต้องการอะไรบ้าง ต้องการไฟยังไง คือเราดูแลสตูดิโอเราจะรู้ว่าไฟอะไรอยู่ตรงไหน อุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนใช้ยังไง บางทีผู้ช่วยช่างภาพหรือช่างภาพที่ไม่ได้ใช้สตูดิโอบ่อยๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอุปกรณ์เนี้ยอยู่ตรงนี้ อุปกรณ์นี้อยู่ตรงนี้ มีอุปกรณ์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องคอย support เขาให้ได้เต็มที่ ระหว่างการทำงานเรามีหน้าที่คือดูแลความเรียบร้อยของการทำงานเกือบทุกอย่าง ดูแลอุปกรณ์ไฟ เพิ่มลดแสง วัดแสง กระทั่งจัดไฟอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำงานคู่กับผู้ช่วยช่างภาพตลอดครับ ก็คล้ายๆจะเป็นผู้ช่วยช่างภาพแต่ว่าไม่ได้ประจำกับช่างภาพ ก็จะประจำที่สตูดิโอครับ การทำงานของทีมสตูดิโอก็หลักๆแล้วก็คือเราจะมีกันหลายคนนะครับ ก็คือ คือคนเดียวมันดูไม่ทั่วอยู่แล้ว แต่ว่าพอเรามีกันหลายคนปุ๊บเราก็ต้องสื่อสารกันว่าแบ่งหน้าเหมือนเหมือนแบ่งหน้าที่กันว่า เรารับหน้าที่ส่วนนี้นะ ดูแลเรื่องวันนี้เราดูแลเรื่องไฟ วันนี้เราดูแลเรื่องคอมพิวเตอร์ วันนี้เราดูแลเรื่องอุปกรณ์ของช่างภาพ บางทีผู้ช่วยช่างภาพต้องการอันนู้นอันนี้อันนู้นเราก็คอยวิ่งหยิบให้เขา ส่วนคนที่ประจำเรื่องไฟก็จะคอยประจำอยู่แต่ไฟไม่ไม่ใช่แบบ ทุกคนต่างแบบ พอเขาสั่งอะไรปุ๊บก็กูกันไปทำหมดอย่างนี้มันก็ทำให้งานล่าช้า แล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร แรงงานของสตูดิโอครับ
Without you, without you. I am lost, I am vain. I will never be the same without you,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  without you. I won't run, I won't fly, I will never make it by without you, without you, without you.
Uh, I can't
สวัสดีครับ ผมชื่อศิริเจตเรืองพิรพัฒน์ เป็นผู้ช่วยช่างภาพครับ ตำแหน่ง operate
without you, without you. Uh.
Operate ก็เริ่มมาจากตอนนั้นผมได้ฝึกงานที่สตูของอมรินทร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ฝึกงานมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมี พี่ที่เคยทำงานอยู่ที่สตูเนี่ยครับเขาก็ได้ย้ายไปเป็นช่างภาพ เขาก็เลยดึงผมเข้ามาทำเป็นตำแหน่งผู้ช่วยช่างภาพที่สตูอมรินทร์แทน แล้วคือตอนแรกผมก็เป็นผู้ช่วยช่างภาพไฟธรรมดาครับ ก็คอยจัดไฟอะไรอย่างนี้ พอเหมือนทำงานไปเรื่อยก็เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ก็เขาก็เห็นว่าทำเป็นทำเป็นผู้ช่วย operate ได้ ก็เลยขึ้นมาเป็นตำแหน่ง operate ในตอนนั้นครับ สำหรับตำแหน่งผู้ช่วยช่างภาพ operate หน้าที่หลักๆก็คือการคอยดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ ให้กับช่างภาพ เช็คสี ดูโฟกัส คือ operate นี่จะใช้กับใช้ร่วมกับโปรแกรม Capture One Capture One คือโปรแกรมที่อยู่อยู่ในคอมยิงจากกล้องลงมา สู่คอมพิวเตอร์เพื่อให้เห็นภาพ เราก็เป็นเหมือนตาอีกข้างหนึ่งของช่างภาพ คือเราคอยดูว่ามีอะไรผิดพลาดมีโฟมเข้ามาในเฟรมไหม ชุดตรงนี้ผมเข้าตาหรือเปล่า อย่างงู้นอย่างนี้ฟัน เลอะนู่นเลอะนี่ก็คอยดูความเรียบร้อยโดยรวมของภาพ แล้วก็คือการทำงานในสตูดิโอมัน มันอาจจะมีหลายหน้าที่ที่เป็นองค์ประกอบร่วมกันคือมีผู้ช่วย operate ผู้ช่วยไฟช่างภาพคือส่วนใหญ่จะทำงานร่วมกันในตำแหน่งเดียวกัน แต่ผู้ช่วย operate นี่อาจจะเป็นตำแหน่งที่ถือว่าเป็นผู้ช่วยที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่าจะเป็นคนที่เห็นทุกๆอย่าง และคอยบอกแต่ไหนว่าสมมติมีขาไฟเข้ามาในเฟรมเนี้ยก็สามารถบอกผู้ช่วยไฟว่ามีขาไฟเข้ามาในเฟรมนะเอาออกนิดนึงอะไรอย่างนี้ ใช่แล้วคือผู้ช่วย operate ก็อยู่หน้าคอมก็คืออาจจะมีพวกสไตลิสต์หรือมีแบบมาขอดูแบบ เราก็ต้องทำให้เขาดูว่าเออแบบอ๋อนู่นนี่อย่างงู้นแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แบบเออรูปรูปนี้เป็นไงโอเคไหมครับอะไรเงี้ย crop crop ให้เขาดูได้อะไรเงี้ ยครับ
I can't rest, I can't fight. All I need is you and I. Without you, without.
สวัสดีครับ ชื่อ Thodsaphon K ครับ ได้มาฝึกงานอยู่ที่บริษัทอมรินทร์พรินติ้งนะครับ ในตำแหน่งผู้ช่วยช่างภาพ แล้ว ฝึกพอฝึกงานเสร็จได้เป็นผู้ช่วยประจำของช่างภาพใน ในบริษัทอมรินทร์หน้าที่ของผู้ช่วยช่างภาพก็คือ คือต้องอำนวยความสะดวกให้กับช่างภาพในในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟ การเซตกล้อง การทำงานในฐานะผู้ช่วยช่างภาพเริ่มแรกก็คือ เราจะต้องมาก่อนช่างภาพเพื่อจะมาดูสถานที่ แล้วก็ สถานที่เพื่อเตรียมตัวในการถ่ายงาน สอง ก็คือต้องดู reference reference รูป reference งานที่จะต้องถ่าย แล้วก็ พอดู reference เสร็จเราก็เอา reference ที่ได้มาไปบอกผู้ช่วย ที่อยู่สตูดิโอว่าเราต้องการไฟยังไง ต้องการอะไรบ้าง แล้วก็ มาจัดไฟแล้วมาดูว่า ตาม reference หรือเปล่า พอถ้าได้ตาม reference แล้วเราก็ให้ช่างภาพมาดูอีกทีหนึ่งว่าที่เราจัดเนี่ย ช่างภาพโอเคไหม ถ้าช่างภาพโอเคก็ดำเนินงานก็จะทำได้ต่อไป
Can't erase, so I'll take blame, but I can't accept that we're estranged without you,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  I can't quit now, this can't be right. I can't take one more sleepless night without you, without you, without you, without you. I won't stop.
ประสบการณ์จากการทำงาน หรือว่าพูดง่ายๆว่าปัญหาที่เจอหลักๆหนักๆเลยไฟดับครับวันนั้น ถ่ายแฟชั่นอยู่แล้ว ไฟดับ ทุกคนก็หันมาหาผมว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ไม่เคยดับถ่ายมา สามสี่ห้าเดือนไม่เคยดับวันนั้นดับ แล้วคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า คือทุกคนก็ก็ต้องเขาเหมือนเขาก็โยนโยนเขาเรียกว่าอะไรความหวังไว้มาที่เราว่าแบบเอ้ยเราต้องแก้สถานการณ์ได้แต่ว่าบางทีเราเราก็ไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อนเราก็ต้องคิดเหมือน เราต้องพยายามคิดว่าเอ้ยทำไมมันดับ
มีความตึงเครียดเกิดขึ้นสำหรับผมก็คือมีวันหนึ่งคือผมก็ operate แฟชั่นเซตใหญ่ครับแล้วคือวันนั้นมีเป็นสไตลิสต์รุ่นใหญ่คนหนึ่งผมขอไม่เอ่ยนามแล้วกันเขาก็มาใช้บริการที่สตูของผม แล้วคือณจังหวะนั้นคือผมก็ operate เนี่ยนะครับแล้วคือ เหมือนบางทีผมอาจจะสื่อสารเขาไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนมันเป็น มันก็มีความกดดันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่คืออาจจะโปรแกรม ตอนนั้นโปรแกรม Photoshop ผมอาจจะยังยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่อาจจะแบบทำแบบ tracing วางได้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็รู้สึกเป็นข้อผิดพลาดของผมในการทำงานจริงๆเลย
ไปหยิบเลนส์มาให้ช่างภาพ แล้วกำลังจะในจังหวะที่ส่งกำลังจะส่งให้ช่างภาพ เกิดร่วง
เหมือนใช้ความรู้ที่ที่พอมีอยู่ก็เดินไปดูตรงเขาเรียกว่าอะไรคัตเอาต์ไฟ เช็คดูว่าเอ้ย เพราะว่าปกติเวลาไฟดับเนี่ยคัทเอาท์มันก็จะเด้งเราก็ไปดูว่าเอ้ยคัทเอาท์ตัวไหนมันเด้งบ้างเราก็ลองเปิดดูพอเปิดปุ๊บอ่าไฟติดใจชื้นขึ้นมาเลยก็อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่เหมือน สุดขีดเหมือนกันครับก็ช็อกอยู่ ก็ดับไปประมาณห้านาทีแล้วคนเต็มเลยดารงดาราเต็มเซเลบโอ้โห แต่ก็สนุกดีครับ
อันนั้นก็คือถือเป็นบทเรียนของผมบทเรียนหนึ่งที่ผมคิดว่าก็เป็นบทที่สำคัญของชีวิต ในการทำงานเป็นผู้ช่วยช่างภาพ operate เลยครับ ผมคิดว่าแต่คือจากข้อผิดพลาดนั้นผมก็ พยายามให้ตัวเองผิดพลาดแค่ครั้งเดียว เพราะว่า ถ้าเราผิดพลาดหลายครั้งมันก็มันก็คงไม่ดีอะครับ คือแก้การแก้ปัญหาผมก็คือผมก็ พยายามฝึกโปรแกรม Photoshop นั้นให้ ให้ให้ให้มากขึ้น ให้มากขึ้นเพื่อที่จะสามารถทำงานได้อย่างได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น เพราะว่า ถ้าสมมติเรายังโปรแกรมไม่คล่องอะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอหน้างานจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานได้ลำบากครับอย่างนี้
มันเป็นความผิดของเราเองที่เรา เราไม่เรารีบเกินไปแล้วก็เราก็ ไม่ระมัดระวัง ก็คือโดน สรุปแล้วโดนเสียตัง ค่าซ่อมไปประมาณสี่หมื่น
I am lost, I am vain. I will never be the same without you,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  without you.